ท่านนิคมบุญวิเศษครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมนายนิคมบุญวิเศษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย ท่านประธานที่เคารพครับกระผมขออภิปราย ให้กำลังใจนะครับผู้ตรวจการแผ่นดิน ท่านเคยมารายงานในสภาผู้แทนราษฎรหลายครั้งนะครับซึ่งกระผมจำได้ว่า หลายหน่วยงานครับที่การบัญชีนั้นไม่ถูกต้องนะครับ เหมือนท่านทวีสอดส่องได้พูดไปแล้ว นะครับสิ่งที่ผมอยากจะเรียนถามว่าในเมื่อบัญชีไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับผู้ตรวจการแผ่นดิน สามารถส่งหน่วยงานเอาผิดได้หรือไม่อย่างไร นะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นนะครับ เรายังไม่เห็นมีกระบวนการเอาผิด ในการที่หน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับไม่สามารถทำบัญชีถูกต้องเนี่ย อาจจะด้วยเงื่อนไข อะไรไม่ทราบนะครับประชาชนอาจสงสัยว่ามีการทุจริตหรือไม่อย่างไร อย่าลืมว่าในห้วงเวลานี้นะครับประเทศไทยเรานั้นนะครับเงินน้อย เราต้องใช้วิธีการกู้เงินมาบริหารประเทศ เรามีความคาดหวังนะครับกับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินมากทีเดียว เพื่อป้องกัน นะครับไม่ให้มีการใช้เงินแบบไม่มีประสิทธิภาพ เพราะที่ผ่านมานั้นนะครับเราทราบดีอยู่ว่าหลายปีที่ผ่านมานั้นงบประมาณแผ่นดินนั้นเราก็มีมากพอสมควร แล้วก็มีการกู้เพิ่ม แต่เหตุไฉนนะครับ ประชาชนจึงยากจนเหมือนเดิม ประชาชนยังแห้งแล้งเหมือนเดิมครับน้ำไม่มีที่จะทำนาเหมือนเดิม ถ้าลงไปดูลึกๆนะครับท่านประธานครับ หลายโครงการ ผมไม่ทราบว่าการตรวจ ไปถึงปลายทางหรือไม่อย่างไร นะครับผมเคยเข้าไปปรึกษาหารือนะครับกับผู้ตรวจการท่านหนึ่งนะครับ ผมถามท่านว่าการตรวจของท่านเนี่ยตรวจตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำหรือไม่ ท่านบอกว่าท่านมี เขาเรียกว่า เจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ จึงใช้วิธีการตรวจก็คือปลายน้ำปลายทางคือการใช้งบประมาณหมดแล้วเสร็จแล้วจึงมาตรวจ นะครับ วิธีการนี้ก็ทำให้โครงการต่างๆนะครับที่ลงไปสู่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะภาคเกษตร ไม่ประสบความสำเร็จครับยกตัวอย่างง่ายๆคือเรื่องโครงการขุดลอกหนองคลองบึงเนี่ยไปดูเถอะครับ งบประมาณลงไปสมมติว่ายกตัวอย่างว่า 500,000 บาทเนี่ย ไปถึงผู้รับเหมาจริงๆครับไม่กี่บาทครับ เสร็จแล้วทำให้โครงการนั้นไม่ประสบความสำเร็จ โครงการบอกให้ขุดลงไปจากพื้นเดิม2 เมตรท่านมาดูนะครับ ไม่มีการขุดจริงครับ มีแค่ไถหน้าดินขึ้นไปปลูกข้างๆ เสร็จแล้วตรวจรับงานกันเรียบร้อย พอฝนตกมาก็ตื้นเขินเหมือนเดิมไม่สามารถเก็บน้ำ ใช้ในหน้าแล้งประชาชนยากจนเหมือนเดิมครับ นี่คือการใช้งบประมาณต่างๆไม่มีประสิทธิภาพ ซึ่งหน่วยงานต่างๆนะครับที่ท่านกำกับอยู่เนี่ย ผมเชื่อว่าท่านมีข้อมูล แต่สิ่งที่ผมอยากจะเรียนในที่ประชุมว่า ถ้าเป็นไปได้ว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสามารถนะครับ เอาผลการตรวจต่างๆมาเปิดเผยต่อสาธารณะได้เนี่ยนะครับว่าหน่วยงานใดบ้าง ที่ใช้งบประมาณแผ่นดินใช้ภาษีของประชาชน ไม่มีประสิทธิภาพ มีหน่วยงานใดบ้าง เรื่องนี้จะเป็นการดีครับ แล้วถ้ามีการตรวจสอบเจอนะครับผมเชื่อว่ามีและมีเยอะด้วย ถ้ามีการตรวจสอบเจอว่าใช้งบผิด ไม่มีประสิทธิภาพสามารถเอาผิดหน่วยงานนี้ได้หรือไม่อย่างไร ถ้าท่านไม่มีอำนาจในการเอาผิดท่านต้องส่งหน่วยงานที่สามารถเอาผิดได้เลยครับ ไม่ใช่ว่าตรวจเจอแล้วท่านไม่ดำเนินการต่อ ไม่เช่นนั้นก็เท่ากับว่าเจอคนผิดแต่ไม่แจ้ง ถูกไหมครับฉะนั้นผมจึงอยากให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับเอาใจช่วยนะครับ ท่านทำงานหนักมาก ในขณะที่รัฐบาลมีอำนาจมากๆเนี่ยผมเชื่อว่าการทำงานของท่านก็จะลำบากพอสมควร แต่ผมเชื่อว่าท่านเป็นหน่วยงานที่ประชาชน คาดหวังนะครับผมในฐานะสภาผู้แทนราษฎรผมก็คาดหวังกับท่าน ในส่วนหนึ่งนะครับที่ท่านบอกว่า ลงไปตรวจหน่วยงานเล็กๆเนี่ยนะครับทำให้เขามีความลำบากในการทำงานเนี่ยอันนี้ก็คือเรื่องจริงครับส่วนหนึ่ง เราอยากให้ท่านกำกับดูแลในหน่วยงานใหญ่ๆครับ โดยเฉพาะการทำงานของรัฐบาล กระทรวงทบวงกรมใหญ่ๆที่มีงบเยอะๆว่างบประมาณลงไปถึงพื้นที่เนี่ยนะครับมันตามจำนวนจริงหรือไม่อย่างไร ผมเชื่อว่ามีข้อมูลแน่นอนนะครับสิ่งที่ท่านได้มารายงานหลายครั้งนะครับผมได้ยินท่านบอกว่า บัญชีไม่ถูกต้องมั่งบัญชีไม่มี มาตรฐานนะครับ ไม่มีความเห็นบ้าง ซึ่งลักษณะอย่างนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นความผิด แล้วก็ท่านก็ให้โอกาสเขาไปทำใหม่ นะครับเหมือนก็ทำผิดไปทำใหม่ ซึ่งผมมองว่าการให้ไปทำใหม่นั้น ผมว่ามันไม่ถูกต้อง นะครับถ้าเกิดเขาทำมาผิดก็แสดงว่าเขาผิดใช้งบประมาณผิด เราก็ควรจะเอาผิดในฐานะที่เราเป็นผู้กำกับดูแล นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่น้องประชาชนมันมีค่าครับ ประชาชนคาดหวังกับการตรวจสอบการทำงานการใช้งบประมาณของรัฐ คาดหวังหน่วยงานของท่านเป็นอันดับต้นๆนะครับเพราะท่านมีอำนาจสูงสุดแล้ว ฉันก็ขอให้กำลังใจนะครับผู้ตรวจการแผ่นดินสำนัก ตรวจการเงินแผ่นดินของประเทศไทยนะครับจงทำงาน อย่างตรงไปตรงมานะครับไม่ต้องไปกลัวอิทธิพลใดๆทั้งสิ้นครับกราบขอบคุณครับ